สวัสดีครับผมมาดูองศามีดครับ เริ่มต้นรองแคบ องศาหกสิบครับ ต่อมาก็จะเป็นขวานตรังองศาหกสิบห้าครับ ต่อมาก็จะเป็นขวานตรังองศา เจ็ดสิบครับ รับคมไม้แล้วครับผมพร้อมใช้งาน องศาเจ็ดสิบห้าครับ องศาแปดสิบครับ ซื้อหนึ่งดาม แถมเสือหนึ่งตัวครับ ขวานตรัง อารมณ์ดีครับผมสวัสดีครับ